เต่าไปรษณีย์ ในช่วงทศวรรษหลังปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ มีความไม่สงบสุขเกิดขึ้นในไต้หวัน จักรพรรดิจีน จึงส่งสือชูเจินพร้อมกำลังทหารไปดูแลความสงบ ถังยี่อันก็อยู่ในกองทัพนี้ด้วย ถังยี่อันกระวนกระวายใจ อยากรู้ข่าวของน้องชายที่เป็นผู้บังคับหมวด ที่เซียเหมิง ซึ่งอยู่ตรงช่องแคบระหว่างไต้หวันกับแผ่นดินใหญ่ ทว่าการติดต่อสื่อสารสมัยนั้นแย่มาก วันหนึ่ง คนงานสี่คน หามเต่าทะเลยักษ์ตัวหนึ่งมาขาย เต่าตัวใหญ่มากราคาจึงแพงตามไปด้วย ลูกน้องของถังยี่อันคิดจะซื้อแต่พอได้ยินราคาก็ถอย คนงานเหล่านั้น จึงหันมาถามภรรยาของถังยี่อัน แต่เธอบอกว่าราคาสูงไป ทว่าขณะที่คนงาน กำลังจะหามเต่าไป เธอก็เหลือบไปเห็นเต่าตัวนั้น มองเธอด้วยสายตาละห้อย เจ้าเต่ากำลังร้องไห้ เธอรู้สึกสงสารเต่าตัวนั้นมาก จึงตัดสินใจซื้อแม้ว่าราคาจะแพงมากเธอปรึกษากับสามี และถังยี่อัน ก็ตกลงว่าจะเอาเต่าไปปล่อยในทะเลวันรุ่งขึ้น เต่าตัวนั้นใหญ่มาก ต้องใช้คนงานถึงสี่คนจึงจะหามไหว แต่เมื่อถังยี่อัน จะพาเต่าไปปล่อยในเช้าวันรุ่งขึ้น เต่ากลับตัวเบาอย่างประหลาด ถังยี่อันคนเดียว ก็อุ้มเต่าได้สบาย เต่าตัวนี้ต้องไม่ใช่เต่าธรรมดาแน่เลย เขาคิด แล้วเขาก็ส่งกระแสจิตคุยกับเจ้าเต่าที่เขาอุ้มอยู่ ฉันเชื่อว่าเจ้าต้องเป็นเต่าวิเศษ ไม่ว่าเจ้าจะวิเศษจริงหรือไม่ ฉันจะเอาเจ้าไปปล่อยทะเลวันนี้แหละ วันนี้ก็เป็นวันที่แปดกันยายน ถ้าเจ้ามีอำนาจวิเศษจริงแล้วก็ ฉันจะขอบคุณเจ้ามากเลย ถ้าเจ้าใช้อำนาจของเจ้า บันดาลให้น้องชายของฉัน เขียนจดหมายมาหาฉันได้ น้องชายของฉัน ชื่อถังเฉียนอัน เป็นผู้หมวดอยู่ที่เมืองเชเหมิงเจ้าเข้าใจไหมเนี่ย จากนั้น เขาก็ปล่อยเต่าลงทะเล เจ้าเต่าดูท่าทางมีความสุข ที่ได้กลับลงในน้ำอย่างอิสระ มันเล่นน้ำและโต้คลื่นอย่างสนุกสนาน แต่ในขณะที่มันกำลังว่ายจะไป มันเหลียวหน้ากลับมามองและพยักหน้าใส่สามครั้ง ราวกับว่าจะกล่าวขอบคุณเขา หนึ่งเดือนให้หลัง เขาได้รับจดหมายจากถังเชียงอัน น้องชายเล่าให้ฟังว่า ทุกอย่างเรียบร้อยดี จดหมายฉบับนั้น ลงวันที่แปดกันยายน เรื่องนี้เป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่า เจ้าเต่าตัวนั้นเข้าใจสิ่งที่ถังยี่อันส่งกระแสจิตคุยกับมัน และส่งข้อความนั้น ไปถึงถังเชียงอันจริงๆนะหรือ บางทีนี่อาจจะเป็นการแสดงความกตัญญูของเจ้าเต่า ที่เขาให้ชีวิตมัน ก็เป็นไปได้ พี่น้องตระกูลถังคู่นี้ ได้อุทิศตัวรับใช้บ้านเมืองตลอดช่วงเวลาไม่สงบสุขในประเทศ เมื่อเหตุการณ์คลี่คลายลง พี่น้องสองคน รู้สึกเบื่อหน่ายกับการต่อสู้ และลาภยศทางทหาร ทั้งสองตัดสินใจ ลาออกจากกองทัพไปใช้ชีวิตเงียบๆในชนบท ทั้งสอง ชอบเล่าเรื่องเต่าประหลาดตัวนั้นให้เพื่อนบ้านฟัง เพื่อเป็นการเตือนใจให้คนทราบว่า สัตว์มันก็รักชีวิตเช่นกัน และการช่วยชีวิตสัตว์บางครั้ง ก็เท่ากับการช่วยชีวิตตนเอง